ท้อ เห็นแล้วท้อ ดูอ๋อสวนจะ จานเป็นจานเปลมาเลยอ่ะดูตัวหอยนางรมที่ก็ให้มา ขนาด big big มาเลยนะจ๊ะไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มครับไปก่อนเลยครับ เจ๋งอ่ะ ดูดิครับ ไซส์แบบโอ้โห ป้าถือกล้องอยู่ป้าแอบอมยิ้ม <laughs> ของโปรดป้า อาหารราคาก็ไม่ได้แพงนะครับต้องบอกว่าถ้าเทียบกับปริมาณเทียบกับรสชาติไม่ได้แพงหัวปลาหม้อไฟนะราคาสามร้อยห้าสิบบาทหม้อไฟหม้อไซส์ใหญ่นะไม่ใช่เป็นหม้อไซส์เล็กแต่หม้อไซส์ใหญ่นะหอยนางรมแบบตัวเป้งๆแล้วปริมาณหอยนางรมเนี่ยให้มันเยอะเยอะมากหนึ่งร้อยหกสิบบาทเนื้อปลาบวกพุงบวกกระเพาะอ่ะ ผัดขึ้นฉ่ายหนึ่งร้อยหกสิบบาทยังไงฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอยดูกันว่าครั้งหน้าลุงจะพาไปไหนไปกับใคร แล้วก็ไปทำอะไรสำหรับวันนี้ ลุงไปกันจ้า